สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับพี่แอนอีกแล้วนะ แน่นอนค่ะ เจอกันพี่แอนก็ต้องมีเรื่องราวเอามาแบ่งปันกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้อยากจะมาแชร์ในเรื่องของกฎของการเลือกค่ะถ้าเกิดใครรู้กฎนี้แล้วพี่แอนเชื่อเลยว่าชีวิตเราจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยนะคะกฎของการเลือกเป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะ การที่ชีวิตเราจะเป็นยังไงขึ้นอยู่กับตัวเราเลยนะคะ ว่าเราจะเลือกชีวิตเราให้เป็นแบบไหน จะเดินหน้าจะถอยหลังจะไปซ้ายหรือว่าจะไปขวาขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับใครใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ เลือกที่จะให้ตัวเองเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จ เราก็จะออกมา action acting แบบคนสำเร็จเขาทำกัน ไม่ว่าคนสำเร็จเขาจะทำอะไรรูปแบบไหน เราก็จะไปพยายามเรียนรู้แล้วก็พยายามที่จะ คือเหมือนกับทำเหมือนเขาให้ได้อะทำอะไรก็ได้ให้ฉันเป็นคนประสบความสำเร็จ ใครว่าการออกมาไลฟ์ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ขึ้น โอเค ฉันออกมาทำ ใครว่าการทำคลิปเป็นการที่ทำให้ลูกค้าสัมผัสตัวตนสัมผัสถึงสินค้าเราได้มากขึ้น โอเค ฉันก็ลงมือทำ ใครบอกว่าโพสต์ทุกวันทำทุกวันสม่ำเสมอนะ อันนี้จะเป็นทางเลือกที่จะทำให้เราเป็นหนึ่งคนที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายดี เป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น โอเค ฉันทำ เห็นไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างของการเลือกนะคะ วันนี้เราเลือกที่จะเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จ เราเลือกจะเป็นหนึ่งคน เลือกเป็นแม่ค้า เลือกที่จะเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ขายดี เพราะฉะนั้นนะคะ ใครบอกอะไรว่าทำอะไรแล้วมันสามารถที่จะทำให้เราสำเร็จได้ โอเค เราเลือกเราทำ แต่ตรงกันข้ามนะคะ วันนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้เลือก เราก็ปล่อยชีวิตของเราไปเรื่อยๆฉันก็แบบ ตื่นขึ้นมาแบบอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายหรือว่าไม่ได้มีจุดหมาย ฉันก็อยากจะได้ ฉันก็อยากจะเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จนะ โอ้แต่วันนี้ฉันงานยุ่งจังเลย เฮ้ย แต่วันนี้ฉันไม่มีเวลาโพสต์อะ แต่วันนี้ฉันให้ออกมาทำคลิป ฉันก็ยังไม่กล้าที่จะทำเลย มันต้องเริ่มต้นอะไรยังไงเหรอ แบบเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำ ยังไม่พร้อม วันนี้ยังไม่พร้อม ใครเขาบอกให้ออกมาไลฟ์ โอ้โห กลัวกล้องอะ เจอกล้องทีไรขาสั่นทุกที โอ้โห เจอกล้องอะ ทำยังไงดี ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไร นะคะ อันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะคะ ว่าชีวิตของเราอะจะเป็นแบบไหน มันขึ้นอยู่กับการเลือกจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นกฎข้อนี้สำคัญมากนะคะ ลองกลับไปเช็คตัวเองดูนะคะ ว่าวันนี้เราเลือกหรือยัง เราตัดสินใจหรือยัง เราเลือกที่จะให้ชีวิตเราอะอยู่เหมือนเดิม เหมือนที่ผ่านๆมาไหม หรือว่าเราเลือกจะเป็นหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เราไปรีเช็คตัวเองได้ ถ้าเกิดอยากจะเป็นแบบไหน ออกแบบชีวิตตัวเองเลยค่ะ ชีวิตของเราเราออกแบบได้ ชีวิตของเราเราเลือกได้ ชีวิตของเราเลือกที่จะเป็นได้ ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้น ไม่มีใครสามารถที่จะมาออกแบบชีวิตแทนเราได้ ไม่มีใครที่สามารถจะมาทำชีวิตเราให้ดีขึ้นหรือถอยหลังได้ อยู่ที่ตัวเราล้วนๆนะคะ เพราะฉะนั้นพี่แอนฝากไว้ วันนี้อยากจะเป็นคนแบบไหน อยากจะเป็นใครนะคะอยากจะมีชีวิตแบบไหน อยากจะเป็นใคร เลือกค่ะ เลือกที่จะเป็นคนคนนั้น พอเลือกเสร็จแล้ว acting ค่ะ ลงมือทำด้วย รับรองนะคะ สำเร็จแน่นอน โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ